ちちちちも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 し気持ちうれしいってマジ。ちちちちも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 しってマジ楽しい気持ち。雨降って地固まるけどこんな場合って条件がない。
เอาเลยครับก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะครับ ใครที่แบบว่าเดินทางกลับบ้านก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็แบบ ทั้งโควิดนะครับ แล้วก็ทั้งอุบัติเหตุนะครับ ในการเดินทางก็แบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่รถจะเยอะนิดนึงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะครับ ในเซิร์ฟ MC Treenight นั่นเองเฮ้ย Treenight ไม่ใช่ทีไหนนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็อยู่ในกิจกรรม Xmas นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนวันนี้นะครับผมก็จะทำการรีวิวเซตต่างๆ แล้วก็ของกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ let's go
Nope.
เอาละครับ ซึ่งจุดแรกนะครับคือ Xmas Box นั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบกุญแจสุ่มใช่ไหมที่เอาแบบว่าเอาหัว snow ที่แลก 40 ไข่ นะครับ เพื่อมาแลกเป็นกุญแจ key Xmas นะครับ ในการสุ่มของในตู้นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งของในตู้ก็จะมีแบบว่าเป็นคำนำหน้า snowman นะครับ ที่เป็นโปรโมชั่น 3,000 ของเดือนนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นฉายานะครับซันต้าแล้วก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ซึ่งส่วนมากนะครับที่ผมเห็นนะครับในเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้เกลือ <laughs> เพราะเกลือมันออก 50% นะครับแบบว่าก็เกลือกันเค็มเลยทีเดียวนะครับ
Nope.
เอาละครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจะเป็นจุดแลกไข่ที่เอาไข่มาแลกเป็น snow point นะครับ ซึ่ง snow point สามารถเอาไปแลกชุดซันต้าได้นั่นเองนะครับ ส่วน status ผมจะไปแบบ ให้ดูผ่านๆนะครับ ก็หัวก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีชุดเกราะนะครับ เก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ใครที่แบบว่ากลับมาเล่นใหม่ก็เฮ้ยมีคลิปให้ดูประมาณนี้ ใช่ไหม นี่นะครับ คือกางเกงแล้วก็รองเท้า แล้วก็ธนูนะครับ แล้วก็เป็นพั่วนะครับ ที่มี skill snow 6 วิ อัปเกรดได้ด้วย ถือว่าสุดยอดนะครับ
Nope.
เอาละครับ ซึ่งตู้แรกของ craft ในกิจกรรมนี้นะครับ สามารถหาอุปกรณ์ craft ได้ทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นทางนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีแบบว่าให้เราทำการขุดบล็อกหิมะนะครับ แล้วก็พวกน้ำแข็งต่างๆนะครับ เอาเป็นแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะได้แบบว่ากล่องของขวัญที่เอาไปแลกในตู้ แล้วก็มีเป็นแผ่นซีดีเครื่องเสียงนะครับ เป็นบทเพลงของ ใครสักอย่าง <laughs> ที่ชื่ออะไรสักอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งของในกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็น ฉายา Xmas นะครับ เป็นฉายาใหม่นะครับ แล้วก็เป็น snow คืออะไรอะ snowball ใช่ไหม มันคืออะไรอะอ๋อเอฟเฟกต์อ๋อซึ่งเอฟเฟกต์ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเดินแล้วเป็นเกล็ดหิมะนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงก็คือในกล่องนี้นะครับ แล้วก็มีฝาน Xmas นะครับ ที่พลังโจมตีอัปเกรด ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงขั้นสุดท้ายก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ซึ่ง damage ถึง 500 ใช่ไหม เฮ้ยยังไม่มีแปลว่าของผมนี่ผมเอามาแบบ level max ก็ <laughs> ยังไม่ได้ลงนะครับยังไม่มีใครแบบเคยเห็น <laughs> ว่ายังไม่ได้เอาลงแต่ผมได้มาแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นขั้นสุดท้ายใครที่อยากดูก่อนก็เตรียมตัวรอดูได้เลยนะครับเดี๋ยวทำการลงเลยวันนี้ <coughs> แล้วก็เป็นปืนบาซูก้าเอ็กมันนะครับที่มี damage ถึง 1,000 นะครับ แล้วก็ปืนอะไรอะ Snowflake นะครับ เป็นปืนพิเศษก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงจบ โอเคครับเราก็จะไป ทดสอบเลยนะครับทดสอบกันเลย Let's go นะครับ
Nope.
เอานะครับซึ่งอย่างแรกนะครับต้องขอบคุณน้องมิสเตอร์ท็อปนะครับที่ให้เรามาร่วมทดลองในวันนี้นะครับซึ่งของที่ผมจะทดลองอย่างแรกนะครับนั่นคือพวกซันต้าเอ็กมัดนั่นเองนะครับก็จะลองตี มิสเตอร์ท็อปนะครับที่ใส่ชุดโกโจนะครับที่ถือว่าน่าจะแข็งอยู่นะครับเดี๋ยวก็ลองนะครับ มาอีก1ที2ที3ที4ที5ที ซึ่งบอกเลยนะครับว่าพวกนี้สับก็ไม่สามารถแก้ buff ได้นะครับไม่เชื่อลองให้มิสเตอร์ท็อปถือดาบกระบี่ดูนะครับ ว่าแก้ buff ได้หรือเปล่าเอามาปะ แก้ได้ปะ ไม่ได้ เฮ้ยแก้ไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยว ตาย <laughs> ตายเฉย
Nope.
เอาละครับซึ่ง item ชิ้นต่อไปนะครับก็คือธนูซันต้านะครับที่ถือว่ามีความแรงโหดเอาเรื่องก็จะทำการยิงเลยนะครับเล็งที่หัว แตกหนึ่งสวยพี่สวยเฮ้ยไม่แตกว่ะ เฮ้ยรถเยอะอุ้ย <laughs> แช่แข็งเหมือนกันนะครับซึ่ง ธนูวันนี้แก้ buff ไม่ได้นะครับอุ้ย3นัดนอน อะไรกันนี่ <laughs> ตายไปแล้วนะครับก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ
Nope.
เอาเลยครับซึ่งงานต่อไปนะครับนั่นคือบาซูก้าเอกมัดนั่นเองนะครับซึ่งมี damage ถึง1,000นะครับดูซิว่าจะตีโกโจเข้าหรือเปล่านะครับ แถมแรกยากมากดู ไปเลยยิงโอ้ชักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ1นัด2นัด <laughs> 3นัดทำไมมันเบาอ่ะ4นัด5นัด6นัดโอเคก็ ตีไม่เข้าหรอเฮ้ยแต่ damage มันแบบ over มากเลยนะ เฮ้ยอะไรกันนี่ทำไมแบบของแรงๆมันไม่แรง
Nope.
เอาเลยครับซึ่ง item ชิ้นต่อไปนะครับนั่นคือ ปืนพิเศษนะครับที่มีชื่อว่า Snowflake นะครับก็เป็นปืนที่ damage เท่าไหร่450แล้วก็ แบบน่าจะแรงนะครับเดี๋ยวลองยิง ดูนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ max หนึ่งเฮ้ย ทำไมปืนมันไม่แรงอะ <laughs> ปืนยิงเป็นลมตด หรือชุดมันแข็งเกินไป ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะว่าชุดมันแข็งเกินไปหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ใส่เกราะซานต้านะครับ ซึ่งใครที่มีแบบชุดบวก damage ก็ลองทดสอบอีกทีแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
Nope.
เอาละครับ ซึ่งไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ นั่นคือฝ่านเอ็กมัดนั่นเองนะครับ ซึ่งมีพลังโจมตีที่แบบสูงเอาเรื่องนะครับ ก็จะลองตีมิสเตอร์ท็อปดูนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่า เอาแบบตีธรรมดาธรรมดาก่อนละกัน ตายไหม ตายดิ ไงต้องตาย เฮ้ย แรงอยู่นะครับ นี่แบบขนาดเกราะถึกนะ ยังแบบดับเลยนะครับ เดี๋ยวลองใช้ skill พิเศษดูนะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ดูนะ 2 นัด 3 นัด 4 นัด เฮ้ย 4 นัดนอน ให้ตายเถอะ นอนไปเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Nope.
เอาเลยครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ใครอยากติดตามช่องนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ และเดี๋ยวก่อน <laughs> ตายไปแล้ว2นะครับ ตอนนี้ตายไปแล้ว2 โอเค ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไว้เจอกันกิจกรรมหน้านะครับ หรือโปรโมชั่นหน้าก็ทำการรีวิวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย และก่อยนะครับ